สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวออนไลน์ที่รักทุกท่านนะคะ รัฐนะคะ วันนี้รัฐจะมาแนะนำนะคะให้พวกเรามาช้อปปิ้งกับแอปช้อปปิ้งออนไลน์ fingo ช็อปราคาประหยัดแชร์แล้วได้เงินนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดก็สามารถโหลดได้เลยนะคะ โหลดฟรีรับคูปองทันที 50 บาท ใช้ในการช็อปสินค้าทั่วไปนะคะ แล้วก็แอป fingo สามารถให้เราสร้างรายได้เข้ากระเป๋าเราด้วยได้นะคะ วันนี้นะคะจะมาพาเพื่อนๆค้นหาสินค้า ซึ่ง ยุค ไวรัสโควิดนะคะ เราก็สามารถที่จะมาที่ช่องค้นหาสินค้านะคะ เราจะดูเครื่องวัด อุณหภูมิร่างกายเอาไว้ประจำบ้านนะคะ มันชื่อว่าเทอร์โมมิเตอร์นะคะ เราก็ค้นหานะคะ ในช่องค้นหานะคะ พิมพ์คำว่าเทอร์โมมิเตอร์หรือวัดไข้ก็ได้นะคะ ภาษาไทยนะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นสินค้านะคะ หลากหลายเข้ามาในหน้านี้นะคะ จะเจอแล้วนะคะ เครื่องแรกนะคะ มีรูปเด็ก อันนี้ยิงหน้าผากอินฟราเรดนะคะ เครื่องวัดอุณหภูมิหน้าผากนะคะ ราคาลดนะคะ 1,861 บาทค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครอัปเกรดเป็น PS แล้วหรือ VIP แล้วนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดค่าตอบแทนสูงสุดถึง 37.22 บาทด้วยนะคะ เครื่องที่ 2 1,667 บาท 19 สตางค์นะคะ เครื่องที่ 3 ราคา 1,300 บาท ลองคลิกเข้าไปดูนะคะเพื่อนๆ โอ้โห แถมฟรีหน้ากากอนามัยด้วย 10 ชิ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ราคาถูกมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ 1,300 บาทนะคะ เพื่อนๆ สามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ เวลาจะเริ่ม อีกนะคะ เขาบอกว่าจะเริ่มในอีก 1 วันนะคะ เราสามารถที่จะสั่งจองแล้วก็ใส่รถเข็นในรูปสีส้มเอาไว้ก่อนได้เลย แล้วก็สามารถแชร์ไปบอกเพื่อนๆได้นะคะ ว่ามีเครื่องวัดประหลอดราคาถูกได้ตรงนี้นะเพื่อนๆลองหาดูนะคะ แต่ถ้าเป็นเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องนี้นะคะ 1,861 บาท จากราคาเต็ม 4,923 บาทนะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ ใส่รถเข็นได้เลย หรือก็เลือกซื้อได้เลยเหมือนกันนะคะ อีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้ 1,667 บาท 19 สตางค์นะคะ จากราคาเต็ม 3,722 บาท อันนี้ก็สามารถใส่รถเข็นและเลือกซื้อได้เลยค่ะ จ่ายเงินสั่งซื้อได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมาเลือกซื้อเลือกหาชมกับแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ช้อปปิ้งราคาประหยัดแชร์แล้วได้ตังค์นะคะ ถ้าอยากเรียนรู้วิธีทำเงินกับแอป fingo นะคะ ทักรัฐมานะคะ แล้วรัฐจะบอกวิธีและเทคนิคในการแชร์สินค้าออกไปขายเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นนะคะ โรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีไม่ต้องทำนะคะทำงานให้ได้มากกว่ารายได้ประจำกับแอป fingo แอปช้อปปิ้งออนไลน์ชน้องใหม่นะคะ พูดผิดพูดถูก แอปช้อปปิ้งออนไลน์น้องใหม่มาแรงนะคะ ที่ใครๆก็โหลดใครๆก็เข้ามาช็อปแชร์ใช้ที่นี่นะคะ แล้วเจอกันนะคะในคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าชอบและก็ อยากจะใช้แอปนี้ก็โหลดฟรีได้เลยนะคะ ใส่รหัสนะคะ WG77CA แล้วทักลัดเข้ามานะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ